สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมสวนผลไม้นะคะสวนทุเรียนสวนส้มโอ ติดลำธารนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จ ขนาด 2 ไร่ 3 งาน 34 ตารางวานะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 3,500,000 บาทนะคะ แปลงนี้ค่าโอนคนละครึ่งเนาะตรงนี้นะคะพิกัดจะอยู่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ จะอยู่ใกล้กับน้ำตกบึงไม้ ห่างจากน้ำตกบึงไม้ประมาณ 800 เมตรนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หลังแปลงที่ดินเนาะเหล่งพามาดูลำธารนะคะลำธารตรงนี้มีความพิเศษคือมีน้ำตลอดปีเลยนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยยังเป็นธรรมชาติ ลูกค้าสามารถมาปรับแต่งมาวางหินมาดีไซน์ทำเป็นน้ำตกหรือว่าเป็นฝายชะลอน้ำได้เลยนะคะ ตรงเนี้ย ข้อดีของเขาคือเรามาออกแบบให้ตรงใจเราได้เลยเนาะตรงนี้นะคะจะเป็นโฉนดครุฑแดงมีด้วยกัน9โฉนดเนาะเพราะว่าที่ดินแต่ละโฉนดเนี่ยมันจะเป็นแปลงเล็กๆ100 กว่าตารางวาเนาะรวมเนื้อที่แล้วก็ได้2 ไร่ 3 งาน 34 แล้วตัวถนนนะคะเข้ามายังทุกแปลงเนี่ยจะเป็นถนนสาธารณะกว้าง8 เมตรเลยนะคะ ตัวเจ้าของอะค่ะตอนนี้ได้ปลูกผลไม้แล้วแล้วผลไม้ก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วก็ได้ทำรายได้ให้เราแล้วนะคะ ผลไม้ตอนนี้ก็จะมีขนุนนะคะ มีส้มโอ มีกล้วย มีมะม่วง แล้วก็มีทุเรียน 80 ต้น แต่ทุเรียนนะคะปลูกได้ 2 ปีแล้วนะคะ ก็รออีกประมาณสัก 3 ปีอะค่ะ ลูกค้าก็สามารถเก็บเกี่ยวทุเรียนได้เนาะ ตรงนี้นะคะที่ราคาสูงเพราะว่าเขาเป็นที่โฉนดครุฑแดงแล้วติดลำธารนะคะ ซึ่ง หายากนิดนึงนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่แถวนี้ถ้าใครรู้จักตำบลชะอมหรือตรงบึงไม้เนี่ยจะทราบว่าส่วนใหญ่จะเป็นที่ที่ไม่ใช่โฉนดครุฑแดงเนาะแต่ว่าตรง แถวแถวบริเวณในนี้ไอ้พวกที่ไม่ใช่โฉนดก็ไม่ได้อันตรายนะคะ ลูกค้าก็ลองเลือกลองดูว่าที่อันไหนที่เขาได้รับอนุญาตแล้วมีการยิงพิกัดจากป่าไม้เรียบร้อยแล้ว อันนั้นก็สามารถซื้อขายกันได้เนาะมันอยู่ที่งบประมาณของลูกค้าแต่ละท่านเนาะว่าแต่ละท่านนะคะพอใจในสิ่งที่ตรงไหนเนาะเพราะว่าอันเนี้ยมันก็ไปกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้เนาะเพราะบางคนก็ชอบแบบวิวสวยๆแต่ว่ามีงบประมาณจำกัดก็ตัวเลือกก็มีไม่มากนะคะ เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยจะเป็นลำธารตรงนู้นจะเป็นลานกลางเต็นท์นะคะ จะเป็นลานกลางเต็นท์ จะมีเขาจะทำแบบออกแบบดีไซน์ไว้ค่อนข้างสวยเนาะ ตรงนี้มันจะอยู่ใกล้กับสวนไผ่พันลำนะจ๊ะ นี่มะม่วงก็จะเป็นต้นใหญ่เนาะทุเรียนก็ไซส์2 ปีเนาะวางระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะตัวที่ดินอะค่ะเขามีการขุดตัวลำรางน้ำเนาะเพื่อเอาไปใช้ในสวนผลไม้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็เอาดินนะคะที่เขาขุดพูนๆไว้อะอันเนี้ยเอาไปปรับถมเลย ตัวที่ดินของเราเนี่ยตามในโฉนดคือ2 ไร่ 3 งาน 34 ใช่ไหมคะแต่บริเวณตรงเนี้ย ที่ติดกับลำธารเนี่ยตรงนี้จะเป็นพื้นที่งอกเนาะพื้นที่งอกก็ประมาณสัก2 งานประมาณนะคะ2 งานลูกค้ารวมเนื้อที่ก็จะได้ประมาณ3 ไร่กว่าๆเลยนะคะ ก็ค่อนข้างจะคุ้มเลยนะที่ดินแปลงนี้ ตัวที่ดินของเราเนาะมันจะเป็นเหมือน รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้ากว้างที่ดินประมาณ 25 เมตร แนวยาวหรือแนวลึกประมาณ 180 เมตรนะคะ อันนี้ตามในโฉนดนะคะ ส่วนที่งอกเหล่งไม่ได้วัดเนาะ แล้วก็ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเล 61 เมตรเลยนะคะ สูงมาก ลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมเนาะตรงนี้ แล้วก็ตัวที่ดินของเรานะ ถ้าหันหน้าเนี่ยที่เหล่งหันหน้าอยู่เนี่ย ถ้าเป็นถนนสาธารณะเนี่ยจะหันหน้าออกทางทิศใต้นะคะ หรือถ้าสมมุติ ถ้าออกไปเขานะคะ ออกไปเขาทางนี้ ออกไปเขาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นตรงข้ามกัน ด้านนี้ก็จะเป็นทิศเหนือเนาะ ลูกค้าจะปลูกบ้านก็มาปรับฮวงจุ้ยเอานะคะ เพราะว่ามันสามารถหันได้หมด จะหันหน้าออกน้ำออกถนนอะไรได้หมดเลยแล้วแต่ลูกค้าเนาะ เนี่ยเป็นในสวนผลไม้ของเขานะคะ ขนุนนี่เป็นขนุนพันธุ์ที่แบบว่า เหล่งจำชื่อไม่ได้แต่ว่า มีแม่ค้าค่ะมารับซื้อถึงสวนเลยนะคะเป็นค่อนข้างดีเลย ขนุนประมาณ50ต้นส้มโอก็ประมาณนะคะ50แต่ทุเรียนอะเยอะหน่อย80ต้นนะคะ ก็จะมีทั้งกล้วยเล็บมือนางกล้วยไข่นะคะปลูก ปนๆกันไปนะคะ ที่เราเดินอยู่เนี่ยที่เราจอดอยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นถนนเนาะถนนกว้าง8 เมตรนะคะส่วนเนื้อที่ของเราก็ไปชนกับ แปลงนู้นเลยนะคะที่เพื่อนบ้านตรงนู้นนะมันจะมี ต้นกกหญ้าสูงๆอะค่ะเนี่ยประมาณ25 เมตร แต่ถ้าใคร มีลูกหลานเยอะๆนะคะ ก็แบ่งเป็นโฉนดให้ลูกหลานแต่ละคนเลยเพราะว่าโฉนดแปลงเนี้ย มัน9ใบเลยนะคะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะโรงเรียนสอนวาดภาพด้านนู้นก็จะเป็น ลานกลางเต็นท์ส่วนขึ้นข้างบนไปนะคะก็จะเป็นพูลวิลล่าขึ้นไปอีกก็จะเป็นสวนทุเรียนเนาะ ถนนเข้ามานะคะจาก เส้นน้ำตกบึงไม้นะคะจะเป็นถนนคอนกรีตนะ ส่วนหน้าแปลงของเราตรงเนี้ย มันเป็นหินคุกนิดนึงนะคะ ตรงเนี้ย ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เหล่งไม่ได้แจ้งก็คือวิวเขานะคะจะ360เลยนะคะอันนี้จะเขา อันนี้จะเขานะคะอันนี้จะเขาเนี่ย อยู่เขาเลย เพราะว่าเมื่อกี้เราอยู่ด้านหลังพอเราอยู่ด้านหลังเราจะไม่เห็นเขาพอเราอยู่ชิดเขาอย่างเงี้ยค่ะ จะมองไม่เห็นเหล่งก็เลยเดินออกมาข้างหน้านะคะเพื่อให้ลูกค้าเห็นเนาะ พามาชมสวนนะ ลูกค้าก็ได้สวนสมมุติลูกค้าซื้อไปลูกค้ายังไม่ได้ทำกิจการอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็ แวะเวียนมาเก็บผลผลิตก็ได้นะ ลูกค้าก็จะได้รายได้จากผลผลิตที่เขาให้เลยเนาะก็ถือว่า เราเอาเงินฝากแบงค์ไว้แล้วก็ดอกเบี้ยก็ได้เป็นผลผลิตเราก็สามารถเอาไปขายได้นะคะ ส้มโอนะส้มโอตรงนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็จะมีทั้งทับทิมสยามมีเขาน้ำผึ้งนะคะเขาก็ปลูกปะปนกันไปเนาะ แต่ชะอมก็เดี๋ยวนี้ก็ได้ขึ้นชื่อเรื่องผลไม้แล้วก็จะมีเทศกาลผลไม้นะคะ เดินเข้ามาข้างหน้าลูกค้าก็จะเห็นเพื่อนบ้านเห็นไหมคะ เพื่อนบ้านเยอะเลย เข้ามาจากปากซอยอะค่ะ มีตั้งแต่ ตัวรีสอร์ทนะคะตรงน้ำมาแล้วตรงนั้นก็จะมีน้ำมาแล้วนะคะชื่อรีสอร์ทนะคะไม่ใช่ว่าเป็นน้ำพัดมานะเป็นชื่อรีสอร์ทมานะคะมีรีสอร์ทมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ นี่วิวเขา ไฟฟ้ามีนะคะประปามีมาถึงเนาะตรงนี้ พามาชมบรรยากาศนะ อันนี้จะเป็นส้มโอที่ห่อผลไว้ อันนี้รออีกสักหน่อยก็เก็บขายได้เลยเนาะ ตัวข้างหน้านะ เหล่งจะชี้น้ำตกบึงไม้ให้ดูนะคะ เนี่ยไฟฟ้าเข้ามา ถนนด้านหน้าก็กว้าง8 เมตรนะ ข้อดีตรงนี้ก็จะ ถนนมันจะกว้างเนาะ ตัวถนนคอนกรีตอะค่ะ จะอยู่เลยจากถังขยะไปนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตเนาะ บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ พาดูวิวเขานะคะ สวยไหมคะ นี่บรรยากาศดีเลย แล้วตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับที่ดินของเหล่งเนาะเหล่งก็มีที่ดินตรงนี้ location ตรงนี้เพราะว่าเหล่งชอบบรรยากาศ พิกัดใกล้เคียงเนาะถ้าลูกค้าค่ะจะวัดระยะ ลูกค้าดูจากน้ำตกบึงไม้ได้เลยนะคะ น้ำตกบึงไม้ประมาณ800 เมตร แก่งลานลักก็อยู่ใกล้ๆกับน้ำตกบึงไม้เนาะก็ประมาณ800 เมตรนะคะ อีวิเมรีสอร์ทนะคะ จะอยู่ถนนด้านหน้าเป็นถนนดำก็ห่างจากที่ดินของเราประมาณ1 กิโลนะคะ ตัวตรงเนี้ยมันจะอยู่ใกล้กับ บ้านนามากกว่านะคะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเนี่ยเหล่งก็เลยจะวัดระยะจากตัวเทศบาลบ้านนาให้นะคะ ห่างจากเทศบาลบ้านนาประมาณ26 กิโล หรือใครอยู่เส้นสระบุรีนะคะ ก็วัดระยะจากโรบินสันสระบุรีนะคะ ประมาณ40 กิโล หรือถ้าใครอยู่กรุงเทพนะคะ ดูพิกัดง่ายๆ ก็ดูจากฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตเนาะห่างจากที่ดินแปลงนี้คือ90 กิโลเนาะ ตรงนี้เหล่งทวนให้อีกทีเนาะเนื้อที่2 ไร่ 3 งาน 32 ตารางวานะคะ เนื้อที่ตามในโฉนดนะคะ แต่ว่าจะได้พื้นที่นอกอีกประมาณ2 งานนะคะ ตรงนี้ ถ้าเป็นเหล่งจะทำเป็นธุรกิจเนาะเพราะว่าราคาที่ดินค่อนข้างสูง เหล่งจะทำเป็นธุรกิจ แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับตัวผลไม้ในที่ดินของเรานะคะ ราคาต่อไร่ก็คือไร่ละ 3,500,000 บาท โฉนดครุฑแดงนะคะ ค่าโอนค่าภาษีคนละครึ่งนะคะ ตรงนี้เจ้าของแจ้งไว้ ถ้าลูกค้ามาดูและชอบจริงๆ จะคุยราคาต่อรองก็มาคุยกันได้เนาะแต่ว่าเจ้าของขายยกหมดเลยนะ ไม่แบ่งขายเป็นโฉนดนะคะ ลูกค้าต้องซื้อหมดเลยทั้ง9โฉนดนะคะ หากลูกค้าสนใจที่ดินแปลงนี้ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากลูกค้าท่านไหนฟังไม่ทันสามารถสแกน QR code หน้าจอได้เลยเนาะ นี่พื้นที่นะคะ ที่บอกว่าหน้ากว้าง 25 เมตร ก็คือจากเนี้ยค่ะ บ้านหลังเนี้ยค่ะ จนถึง ถนนนะคะ ริมถนนเนี้ยประมาณ 25 เมตร เขาแบบอย่างนี้เลยนะคะ สวยๆเลย ตรงนี้นี่ถ้าระยะเวลาอีก 3 ปีนี่ราคานี้ก็จะหาไม่ได้แล้วเนาะ เพราะว่าความต้องการที่ดินคนติดน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ หากลูกค้าชอบคลิปนี้นะคะหลิงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ